โอ้ยจิ้มฟินมาก สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ ค่ะวันนี้แชร์สูตรสลามของเราชื่อสูตรสลามจิ้มฟินค่ะน้องๆสลามจิ้มฟินนี่ได้คำ ได้ น้องที่แชร์มาชื่อน้องเป้นะคะแล้วก็น้องที่ทำชื่ออะไรนะลืมจดไว้อะเป็นเด็กอยู่เลยนะซึ่งมันจิ้มฟินมากอะมันจิ้มฟินแล้วมันก็มีอะไรแบบว่ากิมมิกเล็กๆไม่เคยทำสูตรนี้ไม่เคยทำ อาจจะเคยจิ้มฟินมาแล้วแต่สูตรนี้ไม่เคยทำจะเป็นยังไงอะไรนั้นยังไงนะ กดไลค์ทีหนึ่ง กดไลค์หนึ่งครั้งกดไลค์พี่ปะกดไลค์หนึ่งครั้งให้ Papapha แล้วตามไปดูกันเลยโอเคค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราจะใส่กาวน้ำใสลงไป1ถ้วยครับค่ะ นี่นะคะขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่แป้งนะคะแป้งจอร์นสันแป้งเด็กแคร์ได้หมดเลยใส่ไป1ปื๊ดค่ะโอ้โหฟุ้งฟิ้งนะคะป้า เราก็จะคนค่ะ คนให้แป้งกับกาวเข้ากันเห็นไหมหอมมากเลยมันจะมีความแบบว่ากลายเป็นกาวน้ำขุ่นไปเลยค่ะพอเราใส่แป้งเข้าไปอ่ะจะเป็นสภาพนี้นะคะน้องๆ
เราต้องคนให้กาวกับแป้งเนียนๆค่ะเนียนๆเนียนๆ
ต่อด้วยใส่โลชั่น3ปื๊ดนะคะ
1 2 3
โหสูตรนี้ต้องนุ่มจิ้มฟินจริงๆอย่างชื่อสูตรเลยค่ะน้องๆจากนั้นใส่ครีมอาบน้ำไป2ปื๊ดนะคะครีมอาบน้ำอะไรก็ได้ค่ะ
1 2
ถ้ามันเป็นลักสีขาวมันจะทำให้สีไม่เปลี่ยนเห็นไหมคะทุกคนดีอ่ะต่อด้วยใส่น้ำในอุณหภูมิห้อง2ช้อนนะคะ
1 2
ใส่หมูจัดแต่งทรงผมค่ะ2ช้อนค่ะ
ไม่ออกเลยค่ะทุกคนออกยากมาก1มันต้นหนอนเลยอะ2
คนค่ะ และอย่างสุดท้ายของวันนี้นะคะนั่นก็คือ Clear and Clear นั่นเอง Clean and Clear พี่วาอ๋อเหรอใส่ไป1ช้อนค่ะ
นี่ค่ะสูตรนี้นุ่มแน่นอน
ตัวนี้เข้าไปแล้ว เรียบร้อยแล้วมันจะมีความหนืดเหมือนกาวน้ำขุ่นเลยค่ะไม่น่าเป็นไปได้เลยนะคะเราจะใส่น้ำยาทำสลามลงไปค่ะวันนี้เราใช้กลีเซอรีนบอแลกนะคะเวลาเราใส่เราก็คนไปด้วยค่ะนี่คนละปื๊ด2ปื๊ดแบบนี้ค่ะ โอเค เห็นปะจับตัวเป็นก้อนแล้วผสม3ต่อ1 4ต่อ1ได้เลยนะคะ ใช้น้ำ3ส่วนกลีเซอรีน1ส่วนหรือจะใช้น้ำ4ส่วนกลีเซอรีน1ส่วนก็ได้นะ อุ๊ยเหมือนจะแข็งไปเลยอ่ะโอ้ไม่จริง เหมือนจะใส่คลีซลีนเยอะไปค่ะน้องๆจะไม่จิ้มฟินนะเนี่ยมันจะแข็งนะเนี่ย ไม่รู้ล่ะเดี๋ยวเราจะต้องเอามานวดก่อนค่ะอ๋อลืมไปเราใส่ลักค่ะถ้าเราใส่ครีมอาบน้ำลักหรือว่าบีไนท์นะจะเราไม่สลามแข็งเจ๊ขอโทษเจ๊ลืมไปเพราะฉะนั้นเราจะใส่น้ำลงไปอีกหน่อยค่ะ นี่คลุกน้ำลงไปค่ะเพิ่มความแบบ ให้เขานุ่มกว่าเดิมค่ะนิดนึง แล้วก็ขยำนะจนแบบทุกอย่างเข้ากันหมดค่ะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย นี่ค่ะทุกคนได้แล้วนะคะสวยงามพระราม18เจ๊จะจิ้มให้ดูนี่ จิ้มฟินมากเลยเดี๋ยวเราจะแบ่งเป็น3ส่วนนะคะนี่3ส่วนแบบนี้อึฟ อึฟ ไม่3ส่วนสีแรกเลยที่เราจะทำนั่นก็คือสีฟ้านั่นเองเจ๊ชอบ นี่ค่ะทุกคนได้แล้ว3สีจิ้มฟินจริงๆนะคะไม่ได้โม้ <laughs> เราปนกันเลยนะคะ3สี อ๋อเดี๋ยวพี่พาจะตั้งกล้องอยากได้มุมสูงค่ะทุกคนนี่บิดอย่างนี้มุมสูงเห็นปะ โอ้โอเห็นไหมเวลามันเป็นมุมเนี้ยแล้วมันจะดูสวยมากๆเลยค่ะทุกคน โอ้ยจิ้มฟินมาก นี่ยืดเห็นไหมเป็นลายเหมือนลายเสือเลยมีทุกสีเลยค่ะ <laughs> ดู ชอบไหมคะทุกคนนี่ถ้าใครอยากจะแชร์สูตรสลามนะคะตอนนี้ก็สามารถแชร์ได้เลยนะคะแชร์ได้ที่แฟนเพจ Facebook Papapha Thailand นะคะหรือว่าจะเป็น LINE @ Papapha นะให้ลิงก์นะคะมาแล้วก็ให้ชื่อมาเลยทีเดียวเนาะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวพี่พาจะตามหาไม่เจอค่ะว่าใครเป็นใครนะจ๊ะ นี่เรียบร้อยแล้วถ้าน้องๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจให้ Papapha นะคะแล้วกดติดตามปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะถ้ายังไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆ